<coughs> มากราบสวัสดีนะครับผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ ก็สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมสิบสี่เมษายน วันนี้เราจะไปคำเขื่อนแก้วกันนะจะไป จะไปรับพี่ตั้ม ZX สิบ แค่ว่าแกจะขี่มาหาเราที่ศรีสะเกษเลยนะครับผม ขี่มากินข้าวด้วย แล้วแกก็จะเลยกลับอุบล แต่แกว่าแกไม่รู้ทางมาแกก็ต้องได้ไปรับที่ คำเขื่อนแก้ว แกขี่มาคนเดียวเลยนะครับผม ZX สิบ <coughs> ช่วงนี้ก็ ด่านก็จะเยอะๆหน่อย โอ้ยโควิดก็ระบาดไปไหนก็ยาก ผมยังระแวงตัวเองอยู่เลยเนี่ยเป็นหวัด แต่ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ เติมน้ำมันก่อนดีไหมวะแล้วเติมก็ได้ สองขีด ได้ รถก็จะเยอะๆหน่อยครับช่วงนี้เดินทางก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมรถเยอะมาก ต้องระมัดระวังให้มันเป็นพิเศษดีๆครับเรา เราขับดีเขาว่าอาจจะประมาทเราต้องดูระวังดีๆนะครับ ยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม ถ้าดื่มแล้วก็จะขับครับ นอนเลย ถ้าจะขับก็อย่าดื่ม โอเคไป คำเขื่อนแก้วก็ไม่ไม่ไม่ใกล้นะไกลอยู่เหมือนกันนะจากบ้านผม เก้าสิบแปดสิบเก้า ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเออประมาณเจ็ดสิบโล โอ้ย เมื่อคืนวันที่สิบสามโอ้โหบ้านผมพายุเข้าตั้งแรงเลย มาแป๊บหนึ่งแต่พายุแรงมาก งานขึ้นบ้านใหม่เต็นท์พังหมด <coughs> โอ้ย เดี๋ยวแซงก่อน เส้นนี้จะทำทางใหม่ตั้งนานแล้วแหละ โอ้ย นะวันนี้เรามาถึงมหาแล้วนะครับ มหาชนะชัย อ้าวมีด่าน เราดูว่าเราจะรอดไหมตอนกลับมาเนี่ย <laughs> ตำรวจเล็งแล้วด้วย สิบยี่สิบกิโลถึง คำเขื่อนแก้ว กับน้ำมันขีดนึงน่าจะพอ เราแซงคันนี้ก่อน อืม อากาศดีจังเลย ดีที่ไม่ตายก่อนร้อนมาก <laughs> มีแพด้วยเนี่ยวะ มีล่องแพตรงเนี้ย ต้องมีร้านอาหาร เดี๋ยวเราต้องแซงนะ รถหกล้อข้างหน้า คันนี้ก็ไม่ยอมคันนี้ก็จะแซงเหมือนกันไป เราแซงเลยนะ ยี่สิบหกกิโล ทางนี้มันจะแคบหน่อยครับสองเลนนะมันจะแคบหน่อย ทางหลักนะเนี่ย อย่าเพิ่งแซงมานะ ให้ผมไปก่อน ทางไม่ค่อยเรียบเลย สวัสดีครับ ที วี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ พี่ตั้มถึงไหนแล้วเนาะพี่ตั้มเนี่ย รอแป๊บนะพี่แล้วถึงก่อน แกขี่เร็วอยู่เหรอ ต้องเช็คลมยางนิดนึง เส้นนี้โค้งมันดีนะแต่ถนนไม่ดี ถนนครอบเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเลย เนี่ยโค้งโคตรสวยเลยอ่ะ ขอแซงหน่อยนะครับ กลับมามาเติมปั๊มนี่ดีกว่าวะ เดี๋ยวแซงก่อน ถึงคำเขื่อนแก้วแล้วเว้ย เราไปรอพี่ตั้มตรงไหนดีวะ น่าจะรอรอรอตรงนี้แหละ หิวข้าวอยู่แล้ว เออสวัสดีวัยรุ่นคำเขื่อนแก้ว ไม่มีวัยรุ่นเลย เดี๋ยวเราไปรอฝั่งนู้นดีกว่าวะฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นมันล่มๆกว่า รอฝั่งนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวรอพี่ตั้มมาแล้ว สวัสดีครับพี่ โอเคพี่ตั้มก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ZX สิบลายหมาป่า เดี๋ยวเราจะพาพี่ตั้มไปศรีสะเกษเนาะ โอเคคลิปนี้ผมลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวยังไงติดตามคลิปคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ